ร้านยูมารุช็อปร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์มไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Shinobi Life 2และยังมีบริการรับกด spin ใน Coin Master อีกด้วย ถ้าหากสนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้านช็อกโกสโตร์ร้านบริการขาย Robux rate 6และยังมีบริการไม่ว่าจะเป็นกดผลใน Blox Fruits กด game pass ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star Tower Defense อีกด้วย และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้าน Sleep Shop ร้านบริการขาย Robux แบบ ID Pass rate 7.2 และยังรับกดผลใน Blox Fruits rate 7ถึง8.5 อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรใน All Star Tower Defense อีก สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้าน Robux Shop ร้านบริการขาย Robux rate 8 เติมเริ่มต้น 100 บาทสำหรับ ID Pass และระบบกลุ่ม rate 5.5 ขั้นต่ำ 1 บาท สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้านชิลสโตร์ร้านบริการเติม Robux rate 3-7 และยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีนะครับ ผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ ผมอยู่ใน map Heroes Legacy นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะ พี่ก็ได้ขอยืมรหัสต้นมาก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับเพื่อนต้นนะผมนะน้องต้นเลิฟ X55 นะครับผมทุกคนก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวอัตลักษณ์ที่มีชื่อว่า ONE FOR ALL นะครับผมทุกคน บอกเลยว่าพลังนี้เป็นพลังที่แบบว่าโคตรสุดนะครับผมนะสำหรับในเรื่องเนี่ยทุกคนเนาะ ONE FOR ALL นะครับผมก็เป็นอัตลักษณ์ที่แบบว่าสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับผมนะก็แบบของ All Might อะครับผมทุกคนเนาะก็แบบโคตรดีอะทุกคนในการ์ตูนนะเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันดีกว่านะครับว่ามันจะดีเหมือนในการ์ตูนหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันเลยครับผมนี่ครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดเสียงก่อนนะครับผม โอเคพี่ขอเปิดเสียงก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะปิดเอฟเฟกต์ไอ้นี่ก่อนไม่ได้นะครับไม่ได้โอเคทุกคนแล้วก็เปิดนี่ครับนี่ประมาณ3ทุกคนดู skill แรกนะครับผมง้างฟืบอุ้ยมีเสียงชาร์จด้วย โอ้โห โอ้โห skill แรกนะครับทุกคนถือว่าโคตรเด็ดนะครับผมอุ้ยอุ้ยโอ้โคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะทุกคน สุดสุดสุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไป skill X นะครับ นี่ครับจะมีเสียงชาร์จอย่างนี้นะครับทุกคน โอ้โหโคตรแรงผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผม one shot one kill นะครับผมไม่ one shot ก็บ้าแล้วนะครับ อัพเต็มขนาดนี้โอเคต่อไป skill ตัว C นะครับ เบ้งโอ้โห โอ้โห เรารู้สึกว่ามันแบบ god ขนาดนี้นะครับผมรู้สึกว่ามัน god ขนาดนี้นะครับทุกคนโอเคผม skill สุดท้ายก็เป็นไอ้นี่นะครับ push ultra ใช่ไหมหรือ plus ultra เนี่ยแหละครับน่าจะพัด ultra นะครับผมโอเคเรากดตัว V ฟึบตัวจะใหญ่ขึ้นนะทุกคนแล้วก็จะเปลี่ยนท่า act นะครับตอนแรกเราจะยืนงี้นะพอเรากดปุ๊บมันจะเปลี่ยนท่า act แล้วตัวใหญ่ขึ้น นี่นะครับผมก็จะแบบ เขาเรียกว่าอัตลักษณ์คุมทั่วร่างนะครับผมนี่แล้วเราก็จะวิ่งไวขึ้นนะทุกคนโอเคเห็นไหมแล้วก็ โอ้โหดูกระโดดกระโดดกระโดดสูงครับทุกคนกระโดดโคตรสูงนี่ครับทุกคนดูเรากระโดดวุงดูดิโคตรสูงอะดูดิทุกคนยังสูงกระโดดขึ้นไปวุงถึงปะ ถึงไหมถึงไหมโอ้ไม่ถึงไม่ถึงโอ้ไม่ถึงเอาใหม่ครับเราต้องเป็น step โอ้โหนี่กูเล่นเกมนี้อยู่หรือว่ากูเล่นเกมสไปเดอร์แมนอยู่เนี่ย <laughs> โอเคโอ้โหโคตรเหมือนออไมทุกคนดูดิโอ้โหยืนมองแสงอาทิตย์เย็ดลูแล้วก็โดดขึ้นมาโอ้โหสูงจริงนะทุกคนโอ้โหกระโดดดูดิเรามองเมืองได้เลยทั่วเมืองเลยครับคือโคตรสวยทุกคนดูดิ สุดจริงนะสุดจริงโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าตอนเราแบบ ใช้ push หรือ พัสอันต้าเนี่ยนะครับแล้วเรา ทำการใช้ skill เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคกด skill แรกฟึบ เบ้งโอ้โหมันน่าจะแรงขึ้นนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นนะเพราะเราตีมอนกากไงทุกคน นี่ skill 2 skill 2ต่อไป skill 3เบ้งนะครับ เดี๋ยวพี่ลองวัด damage กันเล็กๆน้อยๆเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นอะไรยังไงเนาะอันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวดู smash เบ้ง300กว่าใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าเห็นประมาณ300กว่า300กว่า เอ้ยใช่ป่าวะเอ้ยแป๊บนึงทุกคนน่าจะ300กว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราใช้นี้นะครับ มันจะเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราลองดูนะครับผม3 2 1เฮ้ย มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นนะครับลองอันนี้ อุ้ยอันนี้579นะนี่เห็น579นะครับโอเคถ้าเราไม่ใช้ฟึบ อันนี้ไม่เห็นอีกแล้วมันมองยากอะ เอาใหม่นะทุกคนเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคเอาใหม่นะครับสำหรับตัวนี้เมื่อกี้579 465ประมาณนี้ครับผมก็ต่างกันนะครับต่างอยู่ เบ้ง มาดิโคตรแรงอ่ะทุกคนคือแบบผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นอัตลักษณ์ที่แบบสุดจริงก็จริงนะครับผมก็อย่าลืมหาใช้กันนะทุกคนโอเคทุกคนก็คลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอัตลักษณ์ ONE FOR ALL นะทุกคนถ้าใครแบบว่า มีอัตลักษณ์ให้ผมแบบรีวิวหรือว่าอยากให้ผมมารีวิวอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวให้นะครับผมโอเคทุกคนก็สำหรับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม